สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะ3นอยแยกนอยแยกรอบจะนอยรอบปกติเนาะมีนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย VIP จ้า แนวทางวันพฤหัส25เดือน9กันยายนจะ2568จ้า สำหรับผลวันที่24วันพุธ น้อยรอบพิเศษจะเลขเด่น6กับ1ผลพิเศษจ้า16 19620จ้า เวลาอ่านตัวเลขเนี่ยอยากอ่านตัวหนามาตัวท้ายอ่านตัวท้ายสิไปตัวกลาง สายตาเริ่มเอียงแล้วมั้งเนี่ยสำหรับพิเศษ196ล่าง20สำหรับบนน้อยพิเศษนี่มาเต็มๆเลยเนาะเด่น1ของเราอยู่หลักร้อยจ้า1เด่น1ใส่6 9จะครบ3ตัวบนจ้าสำหรับพิเศษโอ้โหมาเต็มๆเลย3ตัวบนสำหรับ96นี่เขา6 9จะ2ตัวบน ตัวเน้นเต็มๆจ้าเด่น6ของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบปกติจ้า8กับ2ผล5 8 5 9 2 0โอ้โห20มา2เด้งเลยเนาะมื้อนี้20เดินดี0เดินดี2เดินดีจ้ะมื้อนี้20 20สำหรับ20น้อยรอบปกติของเราก็จับคู่พลาดไปอีกเนาะ24 25 26 23มา20จะสำหรับ20 UV มาออก2น้อยนี่เนาะ สำหรับเด่น8รอบปกติก็มาลักลอยจ้ะ มาเด่น2จะสำหรับรอบปกติล่างจ้า น้อยรอบ VP 0กับ3พ้น VP จ้า570 72 7บน7ล่างกันเลยทีเดียวสำหรับ VP เนาะ70บน VP จับคู่พลาดไปจ้าของเฮา02นี่ไปออกน้อยอื่นเนาะ ออกน้อยพิเศษกับน้อยปกติสำหรับ เด่น0รอบ VP มาแต่มาเลขสูงโอ้โหสำหรับตัวประกบคู่เธอไปออกตัวอื่นแหละเนาะ สำหรับ70จับคู่พลาดไปอีกจ้ะไปบ่ถึง70มาเด่น0จ้ะสำหรับ VP บนจ้า โอ้โห7บน7ล่างแนวทางมื้อนี้เนาะ2เดินดี0เดินดีจ้ะสำหรับฮานอยมื้อนี้จ้ะ3ฮานอยของเฮามื้อนี้ถือว่าเลขเด่นมาครบทุกน้อยเนาะ3น้อยเลยจับคู่เข้ารอบพิเศษรอบเดียววันที่25ไปลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละกันเนาะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้ะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะ แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับ พิเศษมื้อนี้เด่น8กับ1จับคู่เด่น8 8 9 8 0 8 1 8 2เด่น1 1 3 1 4 1 5 1 6น้อยรอบปกติ1กับ7 1ชนจะ2น้อย2น้อยนี่ จับคู่เด่น1รอบปกติจ้า13 14 15 10เด่น7จับคู่79 70 71 72น้อยรอบ VP จะ7กับ4วิ่งลูดจ้าสำหรับแยกน้อยเมื่อนี้คือเด่น1โซนจะพิเศษปกติสำหรับเด่น7โซนปกติกับ VIP จะแนวทางของไอ้จอยเมื่อนี้ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอยู่เด้อจะถามมักเบิ้ลชอบเบิ้ลพิจารณาเบิ่งเด้อจะสำหรับเลขเบิ้ลของห้าวจ้าสำหรับแนวทางของไอ้จอยเมื่อนี้ทั้งฮานอยมัดรวมกับแยกน้อยนี่คือแยกน้อยก็คือเด่นชนตามนี่เนาะสำหรับมัดรวมนี่คือได้เลขเบิ้ล55แล้วก็1100สำหรับมัดรวมนี่คือตอง1ตอง0แล้วก็55ถ้าเกิดว่าเสียเอาเลขเบิ้ลก็คือ00 11แต่ว่าชน3โต1ตอง1ตอง0สำหรับพิเศษจ้า สำหรับรอบ VP เด่น7จะเนจับคู่7 9 0 7 1 7 2เด่น4 4 5 4 6 4 7 4 8จ้า อันนี้ก็คืออธิบายตามสูตรเนาะ เผื่อว่ามีพี่น้อง FC มักเลขเบิร์ดเนาะจ้า สำหรับโตเน้นน้อย VIP เด่น4เน้น46 47 70 71 72 79จะรอบปกติเด่น1รอบปกติเน้น13กับ10 14 15 80กับ82เรียบร้อยจะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆเต็มๆ3น้อยละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะแนวทางแต่ละแนวทางเนาะจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า